Skal se om jeg finner.
สวัสดีค่ะ เอ๊ะทำไมมัวมัว
Jeg skal svinge.
ทำไมมัวมัว วันนี้เรามาทำอะไร กันวันนี้เรามา
Er det ikke det?
Jo, det står noe midtvei.
ขับรถ
Ja, jeg mener det.
เล่นชิวๆกับครอบครัว
Skal vi se om jeg finner meldinger fra
<laughs> เต็มรถเลยวันนี้น่ะ
Hvorfor har du adresse, så?
Ja, jeg har nå funnet han en plass, men om jeg har
ใครดูอยู่ก็คอมเมนต์มานะ คะ
Se om jeg har adressen hans.
เอ๊ะทำไมมัวมัว สงสัยไม่ได้เช็ดหน้าจอ เลยมัวไปหน่อย
Nei. Men jeg må finne på telefonen.
วันนี้พาพี่ฟ้ามาลองชุดประจำชาติ มาหลายรอบแล้วตัดชุดประจำชาติไม่เสร็จสั กทีเนาะพี่ฟ้าเนาะ
Jeg leter på telefonen.
เป็นชุดประจำชาติของนอร์เวย์เพราะว่าพี่ฟ้าจะทำพิธีเข้าโบสถ์ก็เลยต้อง
Da er det nordlandsbunad.
โอ้ยสวัสดีค่ะ นี่ไง นี่ไงฉาย FC ฉายเนี่ย คุณพาณิชย์เนี่ย FC ฉายฉายสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่เลย
Da er det nordlandsbunad.
เดี๋ยวนะเช็ดหน้าจอก่อนแป๊บนึง นี่เลย FC ฉายเลยนะเนี่ย โอ้ย พาพี่ฟ้ามาลองชุด ไม่เสร็จตัดมาจะตัดนามาจะครึ่งปีเกินครึ่งปีแล้ว
Nei, Der er det bare å skrive.
สวัสดีครับฉายสุดหล่อเขาบอกสวัสดีครับฉายสุดหล่อ <laughs> พากันแข่งกันว่า เนี่ย เธอมีฉายบอกพี่ฟ้ามี FC ไหมพี่ฟ้าก็มี FC จากสวรรณ เขต
Ja, jeg må være der.
ฉายบอกฉายก็มีนะฉายมี FC เยอะกว่าพี่ฟ้าอีกว่างี้ <laughs>
Børelva 52.
ขับมา
Børelva 52.
มาดูบรรยากาศ
Beklager, jeg skjønner ikke hva du mener.
Ja.
Han har ikke gjort noe med.
Kjør til Børelva 52.
Ja.
Navigerer til Børrelva.
8 minutter.
มาดูบรรยากาศสวยๆที่หิมะโอ้ยที่หิมะละลายหมดแล้วถ้ากล้องสั่นๆก็อย่าว่ากันนะคะ ทักทายกันได้
Ja, for jeg må jo ta til høyre om
Ja, det
6 kilometer.
นอร์เวย์กี่โมงแล้วครับ
er til høyre. Vi skal ned.
เมืองไทย6 โมงเย็น
Det
นอร์เวย์
er sikker på hvor den kommer.
นอร์เวย์เที่ยง 42 ค่ะ นอร์เวย์เที่ยง 42 ตอนนี้ ห่างกับเมืองไทย นอร์เวย์ตามหลังเมืองไทย อยู่
Det er en sånn beinvei mener jeg også svinger vi.
5 ชั่วโมงหน้าร้อน ระวังนะ
Ned en bakke og så en beinvei.
เดี๋ยวจะ มีตัวกวางมุส Var det masse elg? Er det elg? Elg?
Her.
Her, eller
Det kan det godt.
Nokeang del.
Det kan det godt være.
แถวนี้ก็มีนะคะ ตัวกวางมูส เขาจะมีป้ายไว้ขึ้นตลอดเลยว่า ให้ระวังกวางมูส เหมือน นงนภาสวัสดีค่ะ คุณนงนภาเหมือนที่เวลาเราขับรถกันที่ค่ะป้าย นี่แดงนี่อันนี้คือป้ายให้ระวังตัวกวางมุส ดูสวยสวยแต่ภูเขาหิมะยังเต็มอยู่นะคะ เห็นไหมคะภูเขาหิมะยังเต็มอยู่ ออกมานอกเมืองแล้วไม่รู้คลื่นจะดีหรือเปล่า แต่ว่าในเมืองในถนนในอะไรแล้วไม่มีหิมะแล้ว พูดคุยทักทายกันได้นะคะ วันนี้เพิ่งว่าง <laughs> สวยไหมคะ เบื่อหน้าหนาวมากเลยดีแล้วหิมะละลายหมดชอบหน้าร้อนของนอร์เวย์ แต่ร้อนก็5 องศานะ คะ
Hvis du ser på kartet her, så ser du hvor vi skal hen her.
พา พี่ฟ้าไปลองชุด โอ้